แม่นฤมลทั่วถึงสา แล้วต้มก็ต้มมาให้สองสองหม้อใหญ่ๆครับ สองหม้อใหญ่ๆ พี่น้องผู้ใดมันได้กินนะครับ กินไปก่อน อันนี้นะครับ ก็มีสปอนเซอร์นะครับ อันนี้สิไม่จ้างสปอนเซอร์ดีไหม
ยืนดีๆถ้ามาลองรางวัลก็เดี๋ยวไป เอาเบอร์ยี่สิบนะครับเบอร์ยี่สิบเป็นของน้องออกซ่านะครับออกซ่ามาออกซ่าเด้อมามอบให้เออมามอบให้พ่อพลักเด้อ ออกซ่ามา เบอร์ยี่สิบ นะเอาให้ออกซ่านะครับออกซ่ามอบให้พ่อพลักเอาเอาสวัสดีครับเอาให้เลย เอาเอาให้แล้วเอา เว้ยแล้วก็เอาไม่เป็นอีกนะเอาโอเคครับเอากลับเข้าที่ได้จริงๆเอาน้องซ่าจับฉลากต่อ
สิบนะครับทุกวันที่สามสิบนะครับ ท่านมาเนี่ยเขาจะมีการจับฉลากของขวัญเพราะว่าเป็นวัน แลกเปลี่ยน เขาไม่ได้คำนึงถึง มูลค่านะครับไม่ได้คำนึงถึง ในเรื่องของราคา แต่คำนึงถึงความรักความสามัคคี นะครับของพี่น้องบ้านเฮา ลูกหลานนะครับที่นั่งอยู่นี่นะครับ ปีนี้อากาศก็หนาวกันไหนพอสู้อยู่นะครับ พอสู้พอทนเนาะ เราก็จะจับฉลากของขวัญไปเรื่อยๆนะครับ คือจังซี่นะครับฉลากของขวัญมันมีฉลากหนึ่งฉลากที่พี่น้องมาลงทะเบียนไว้ เป็นฉลาก ที่พี่น้องแลกซึ่งกันและกัน และก็นี้ที่มีรางวัลพิเศษ รางวัลพิเศษนี่ หมายถึงว่า จับขึ้นมา ถ้าผู้ใดบ่อยู่ บ่มีสิทธิ์ เป็นกติกาของทุกปี แม่นบ่ครับ อ่าแม่นนะครับ
แล้วได้เบอร์แปดสิบหกนะครับเบอร์แปดสิบหกเป็นของแม่ลาพัทราพรพุ่มน้ำคำนะครับอยู่ไหนครับแปดสิบหกนะครับมามอบให้แม่สุวรรณเลยครับมอบให้ ล็อกลูกเตา เอ่อ อ่ามอบให้แม่สุ ขวัญชัยองค์อาลีนะครับขวัญชัยองค์อาลีอยู่ไหนเอ่ยนะครับเบอร์หกสิบสี่ เบอร์หกสิบสี่นะครับ
ยากพอจะได้มา ผู้ใดเป็นคนเขียน
นี่ได้ปากกาเขียนเองเลย
เบอร์หกสิบสี่นะครับเป็นของขวัญชัยองค์อาลีนะครับมา
นี่นะปากกา
ลาว่าให้พ่อถาวรนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับนะครับ
เออไปเขียนไหน
จับฉลากต่อเอาตัวนี้
โน่นโน่นโน่นคนเขียนน่ะ
นี่บ่ ได้เบอร์ยี่สิบห้านะครับจับขึ้นมาแล้วเบอร์ยี่สิบห้าเป็นของน้องแจงนะครับน้องแจงอยู่ไหนเอ่ยนะครับ น้องแจงนะครับเรียนเชิญนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับน้องแจงนะครับมานะครับมอบให้นะครับ น้องแจงมอบให้นะครับโอเคครับน้องแจงจับฉลากต่อนะครับ จับขึ้นมาแล้วนะครับได้เบอร์หกสิบห้านะครับเบอร์หกสิบห้าเอามานะครับเป็นของพ่อผู้ใหญ่วีรพจน์นะครับอ่ะพ่อพ่อผู้ใหญ่วีรพจน์มามอบให้น้องซ่านะครับมานี่กึ่งรางวัลนะครับวันนี้รางวัลเพียบนะครับมอบให้น้องออกซ่านะครับน้องออกซ่ารับรางวัลไปนะครับนะครับพ่อวีรพจน์จับฉลากต่อนะครับ จับขึ้นมาแล้วได้เบอร์ยี่สิบเก้าเบอร์ยี่สิบเก้าเป็นของ น้องเนย น้องเนยอยู่ไหนเอ่ยน้องเนยไหน น้องเนยไหนเดี๋ยวพี่เอารางวัลก่อน มอบให้นะครับโอเค เดี๋ยวพี่จับฉลากต่อนะครับ เคอร์ฟิวจับขึ้นมาแล้วได้เบอร์หนึ่งร้อยนะครับเบอร์หนึ่งร้อยเป็นของ พ่อ พ่อ พ่อจรูญคำชนะนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับฉลากต่อนะครับ อ้าว <laughs> ได้ขึ้นมาแล้วมันก็ได้เบอร์สิบแปดนะครับเบอร์สิบแปดเป็นของ ไพรัตนะครับเชิญเลยไพรัตไพรัตไพรัตไหน ไพรัตบ้านนอกหรือเปล่า โอเคครับเรียนเชิญนะครับด้านหน้าด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยมารับรางวัล อ่านั่นแหละนั่นแหละได้เลย น้องแยงจับฉลากขึ้นมาแล้วได้เบอร์เก้านะครับเบอร์เก้า เป็นของน้องพิมนะครับน้องพิมอยู่ไหนเอ่ย เอาพิมมา น้องพิมมามอบให้ มอบให้แจงนะครับเอาโอเคครับเอาน้องพิมจับฉลากต่อนะครับ นะครับเบอร์ห้าสิบเป็นของน้องการ์ตูนนะครับน้องการ์ตูนอยู่ไหนครับน้องการ์ตูนนะครับน้องการ์ตูนมาแล้วนะครับเอาไหม น้องการ์ตูน อ้าวพ่อจะรู้จะเพิ่งไปครับมารับของรางวัลก่อนโอ้ย ยังไม่ได้รับของรางวัลเลยเอา น้องการ์ตูนมอบให้พ่อจรูนก่อนนะครับผมมอบให้นะครับพ่อจรูนรับของรางวัลไปครับเข้าที่ได้นะครับ น้องการ์ตูนจับรางวัลขึ้นมาใหม่นะครับได้เบอร์ เบอร์แปดสิบแปดนะครับเป็นของ แม่สุมนพิมพ์เบ้าธรรมนะครับ อ่ะเบอร์แปดสิบแปดเบอร์แปดสิบแปดนะครับ อ่าตัวแทนมอบให้ไปเลยนะครับให้เลยนะครับตัวแทนมอบให้นะครับนะครับแม่สุมนจับฉลากต่อนะครับ พ่อถาวรจงสา วันนี้พ่อถาวรจงสามาแล้วครับอ๋อนี้สปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์เสื้อใหญ่นะวันนี้มอบให้ทางคณะกรรมการเราหนึ่งพันบาทนะครับขอบพระคุณนะครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวเอามา อ่าโอเค เอารางวัลพิเศษนะครับเป็น วันนี้แจ้งก่อนนะครับเป็น กระติกน้ำร้อนนะครับกระติกน้ำร้อนนะครับอ่ากระติกน้ำร้อนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรางวัลพิเศษนะครับได้ทุกคนนะครับคนที่ได้แล้ว น้องเกดนะครับน้องเกด น้องเกดที่ไหนเบอร์สี่สิบสอง สี่สองสี่สองอ่าเป็นซองนะครับ น้องเกดน้องเกดมอบให้นะครับมอบให้น้องมิ้นนะครับตัวแทนนะครับโอเคครับ อ่า เดี๋ยวครับจับฉลากต่อครับน้องเกดจับฉลากต่อนะครับ น้องเกดจับขึ้นมาแล้วได้เบอร์ หกสิบหกนะครับเบอร์หกสิบหกนะครับเป็นของ ผู้ใหญ่วีรพจน์นะครับผู้ใหญ่วีรพจน์มนไทยสงฆ์นะครับ นะครับเรียนเชิญนะครับ เบอร์สิบห้านะครับเบอร์สิบห้าเป็นของน้องกิ๊ฟนะครับน้องกิ๊ฟนะครับเบอร์สิบห้าที่ไหนเอ่ยนะครับน้องกิ๊ฟเรียนเชิญนะครับน้องกิ๊ฟ อ่าน้องกิ๊ฟนะครับมามอบให้พ่อบุญส่งนะอ่ามอบให้พ่อบุญส่งนะครับพ่อบุญส่งรับไปอีกแล้วนะครับเอ่อน้องกิ๊ฟจับเธอต่อเลยนะครับ น้องกิ๊บจับออกมาแล้วได้เบอร์ ยี่สิบหกนะครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับเป็นของคุณแม่ยุพินแสงสุขสว่างนะครับอ่ะ มอบนะครับโอเคครับ ท่านผู้ใหญ่วีรพจน์จับฉลากก่อนนะครับ ใส่ก่อนครับบานได้ก่อน อ่า เรียกมันจะลงไปลงมานะครับผมจับได้เบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าเป็นของ พ่อนายนะครับพ่อนายนะครับอยู่ไหนนะครับ พ่อนายนะครับเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าเป็นซองนะครับเรียนเชิญนะครับพ่อนาย พ่อนายสาธิตเหรอ เออมาพ่อนายมามอบให้นะครับมามามอบให้พ่อบุญส่งนะครับ นะครับอ่าเรียนเชิญนะครับด้านหน้าเวทีเลยครับอ่ามอบเลยครับอ่าขอบคุณครับอ่าท่านพ่อสมัยนะครับจับฉลากต่อเลยนะครับ เอาฉลากนี้เก็บไป อ้าว จับมาอีกแล้วนะ มอบให้นะครับมอบให้แล้วก็น้องเลยนะครับจับฉลากต่อนะครับ
เอาโลดตามสบาย
น้องเนยนะครับจับขึ้นมาแล้วได้เบอร์แปดสิบสาม แปดสิบสามนะครับเป็นของน้องแบมบี้นะครับแบมบี้ นะครับเบอร์แปดสิบสามอยู่ไหนครับเบอร์แปดสิบสาม เบอร์แปดสิบสามเอามาครับเอามาเอามา อ่ะทีมงานเขาอยู่ไหนนะครับเอามาเบอร์แปดสิบสามมา เอาให้น้องแบมบี้มอบให้มอบให้แม่อ่าครับโอเคครับอ่า อ่าอย่าจับฉลากก็นะครับ น้องแบมบี้จับขึ้นมาแล้วได้เบอร์สามสิบนะครับสามสิบ สามสิบนะครับเป็นของน้องลีโอ ลีโอลีโอ รับของขวัญฉลากไปเก็บก่อน อย่าทิ้งได้ตอนเก็บไว้ ท่านผู้ใหญ่จับมาแล้วได้เบอร์โอ้โหไม่น่าเชื่ออีกแล้วไม่น่าเชื่ออีกแล้วเบอร์เจ็ดสิบเก้าเบอร์เจ็ดสิบเก้านะครับเป็นของใครเองนะครับโอ้โหรางวัลตอนนี้นะครับสูงสุดเลยครับตอนนี้เบอร์ของพ่อสุนทรบูรณคำนะครับของผมเองนะครับอ่ะเอามาครับเบอร์เจ็ดสิบหกนะครับ ในร้านนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ผมไปเอามายุคตาลานนี่ผมว่าของแพงที่สุดบอกใครมีการเพิ่มกล้าซื้อนะครับตอนแรกผมว่าสีพ่อยังใช่หรอกแต่ว่าถ้าหากว่าเด็กน้อยได้เพิ่มสีห้องให้ผมได้ซื้อขนมไส้เตรียมอยู่เลยนะครับอ่ะวันนี้ผมมอบให้ผู้ใหญ่วิโรจน์นะครับขอบคุณ จับได้นะครับพ่อนายครับน้องพินมอบให้พ่อนายนะครับมอบให้นะครับโอเคครับน้องพินจับฉลากต่อเลยนะครับ น้องพิมจับฉลากมาแล้วได้เอ้า เบอร์เจ็ดสิบหกเบอร์เจ็ดสิบหกเป็นของพ่อ บุญส่งแดงใจส่งนะครับเรียนเชิญเลยนะครับโอ้โห มาอีกแล้วนะครับ เออ โชคดีซ้ำโชคดีซ้อนนะครับเบอร์เจ็ดสิบหกพ่อส่งแดงใจสมนะครับ อ่าพ่อส่งมอบให้น้องพิมนะครับโอเคครับพ่อส่งจับฉลากก่อนเลยนะครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจะจับเหรอ